ใส่ไปเลย คลุกให้ทั่ว
คือน้ำมันหมูเขาจะหอมอยู่แล้วนะ
วัตถุดิบของน้ำอ่ะมันคืออะไรมาดู
ดิบมาแล้ว
ประมาณนี้เลยนะ
เคี่ยวนานไหมครับ
ประมาณ10 นาที
หอมเลยเนาะ
คือได้เลยคือได้นะมันเนี้ยมันคือ
หอมมากเลยครับ
มันพร้อมขายแล้วเนี่ย
ครับ
คนไม่รอไง
ครับ
คลุกไปเลยไม่ต้องรอ ไปเลยใส่เลย
ใส่
ใส่เลยห่อละ20พอไม่ต้องไปขายแพงมันใส่มันไปเลย ใส่ไปเยอะๆเลยไม่ต้อง
พี่เขากี่กล่องคะห้าโอเค คนละห้าคนละสี่
คนละ 5คนละ4กล่อง5กล่องเลย
คนละสี่คนละห้า
ครับคุณผู้ชมสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านพี่ญาคนรุมคลองสามนะครับ ซอยคลองหลวง 13/3 นะครับ ใครที่จะมาร้านพี่ญาคนรุมนะครับก็สามารถปักหมุดมาได้นะครับ ร้านพี่ญาคนรุมคลองสามนะฮะก็จะพามาถึงที่นี่เลยนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำอีกเมนูนะครับ วันนี้พี่ญามีเมนูใหม่นะครับ
เนี่ยเส้นเนี้ยน่ากิน เส้นหมี่นะ อันนี้แถมไปนี่มันเหลืออยู่หน่อยเดียว แถมไป เส้นเล็กอันเนี้ย อันนี้เส้นหมี่
อันนี้เส้นหมี่
เวลาเราลวกเสร็จแล้วอ่ะเราไปวางให้มันสะเด็ดน้ำ
ครับ
แล้วมาคลุกน้ำมันไว้ ถ้าเราไม่คลุกน้ำมันไว้มันจะติดเป็นก้อนนะอันนี้คือเราคลุกน้ำมันหมูไว้แล้วเนี่ยน้ำมันหมูเราต้องเจียวเองนะ
มีน้ำมันหมูนะครับ
น้ำมันหมูเราต้องเจียวเองแล้วก็ กระเทียมเนี่ย เราต้องเจียวเองนะ ถ้าเราไม่เจียวเองมันจะไม่อร่อยนะมันจะอร่อยไม่อร่อยมันจะหอมไม่หอมมันอยู่ที่ตรงนี้นะ เอาเส้นอะไรก่อน เส้นเล็กนะเราถ้าถามลูกค้าว่าจะเอาเส้นอะไร เส้นเล็กนะ คือคนมันเยอะใช่ป่ะคลุกทีละเยอะเลยนะ ตะกี้กินไปแล้วรอบหนึ่งเหรอ รอบหนึ่ง เอาเยอะๆไปเลยไหม นะคือคนมันเยอะเราต้องคลุกทีละเยอะเลย อันนี้เราคลุกน้ำเอาสมมุติให้ดูนะถ้าเกิดเนี่ยเราคลุกไว้อย่างเงี้ยอ้าว คลุกไปเลยอันนี้น้ำมันหมูนะ แต่ถ้าคนไปขายแถวย่านที่เป็นอิสลามให้ใช้น้ำมันไก่ เจียวน้ำมันไก่ ร้อนนะคลุก เอาตะเกียบมามันร้อนอยู่นะ ใช้ตะเกียบซุยๆมัน ร้อนต้องใช้ตะเกียบ ก็ใส่ น้ำหมี่คลุกอันนี้เดี๋ยวเราไปดูไหมว่ามันมีอะไรบ้างในนี้นะ ใส่ไปเลย คลุกให้ทั่ว มาดิมาเลย มาเลย เราก็คลุกเลย คลุกเลยคลุกเลย คลุกให้มันทั่ว
พี่ยาสอน
มันอร่อยอยู่แล้วน้ำอ่ะ
ใส่น้ำเข้าไปนี่หอมเลยเนาะ
คือได้เลยคือได้น้ำอันนี้มันคือ
หอมมากเลยครับ
มันพร้อมขายแล้วเนี่ย
ครับ
แต่เราคลุกให้มันทั่ว
หอมจริงหอมจริง
เนี่ย กระเด็นกระเด็น คลุกให้มันทั่ว
ครับ
แค่นี้แหละไม่ได้มีอะไรยากแต่มันจะอร่อยไม่อร่อยมันอยู่ตรงนี้
ชื่อนี่คนละสูตรเลยใช่ไหม
คนละกลิ่นเลยค่ะ
ชื่อคนละกินเลย
ใส่เพิ่มมันไม่ทั่วก็ใส่เพิ่มไปแค่นั้นแหละ
นี่ชอบกินแฟนกินกินก็ไปหลายเจ้าไม่อร่อยยังไม่ถูกใจสักเจ้า
ครับอันนี้ลองชิมได้เหรอ
ยังทีค่ะ
อ๋อยัง
ของพี่ยาไม่ได้
ถ้าสมมติว่าเราอยากคือใส่พริกไปเลยก็ได้หรือบางคนก็ไม่กินพริกเราก็ใส่ไปข้างๆอันนี้เราใส่ไปเลย จะได้หอม ใส่ไปเลยพริกนี่เราคั่วเองนะ
ครับ
พริกนี่เราต้องคั่วเองนะ ไม่งั้นมันไม่อร่อย กระเทียมเจียวก็ต้องเจียวเอง เนี่ยแค่นี้เสร็จแล้วตุ๊ก
เสร็จแล้ว อันนี้ก็
แค่นี้ก็ได้แล้ว
พร้อมขาย พร้อมขายพร้อมเสิร์ฟแล้ว
พร้อมขายเนี่ยคนยืนรออยู่แล้วเนี่ย
ครับ แต่ว่าต้องลวกเส้นก่อนนะฮะ
ลวกเส้นแล้วก็ให้น้ำมันแบบว่าสะเด็ดน้ำแล้วเอาใส่น้ำมันหมูเจียวคลุกให้ทั่ว เพื่อที่จะเส้นมันจะได้ไม่ติดกัน
ครับ
เนี่ย
นี่คนก็ดูแนวทางเอาไปทำกินได้เลยแล้วว่าเอาไปทำขายได้เลยนะ
ทำขายก็รวยเลยแหละ
ครับ
คือว่าเราอ่ะ อันนี้มันเป็นอะไรที่ง่ายมาก มันเป็นอะไรที่ไม่ซับซ้อนถ้าเราไปขายก๋วยเตี๋ยวน้ำเนี่ยมันเสียเวลาเปลืองแก๊สไงอันนี้มันไม่เปลือง
หัวใจมันอยู่
เสร็จแล้วเนี่ยตุ๊ก
อยู่ที่ซอสเอง
หัวใจอยู่
เนี่ยประมาณนี้คือเสร็จแล้ว เอามาเราใส่เลย ใส่เลยห่อละ20เลย
ใครรับที่ห่อคะ
เนี่ยหนูใส่กระเทียมเจียวก่อนลูก กระเทียมเจียวโรยข้างๆ
มีลูกชิ้นหมูแล้วก็มีปลาเส้นใช่ไหมฮะ
แค่นี้แหละหนูเอาช้อนตักอย่างเงี้ยลูก หนูตักเลยหนูเอาเลยต้องมีคนช่วยนะ
มีต้นหอม
ใส่เลยใส่เลย ใส่เลยห่อละ20พอไม่ต้องไปขายแพง ใส่เลยใส่เลย เวลาขายไม่ต้องไปยั้งมือใส่ไป ยังไงมันก็ได้กำไรอยู่แล้ว
อีกกล่องบอกได้นะคะ
สูตรนี้คือเด็ดสุดแล้ว ใครได้น้อยได้มากไม่ว่ากันนะ
พี่ยา20 บาทนี่แค่นี้ก็รู้มากแล้ว
นี่เวลาใส่ไม่ต้องไปยั้งมือมันใส่มันไปเลย
มัดกล่องเลยกันนะ
ใส่มันไปเลยมัดเลยหนูมัดเลยผัก
หักแล้วค่ะ
ผักใส่เลย
ค่ะ
ลูกชิ้นมันไม่แพงใส่ไปเถอะ
จ้าต่อคิวจ้า
ใส่เลยใครได้น้อยได้มากไม่ว่ากันนะ
กล่องละ20 บาท
ลูกค้า
สองจ้า สองราคา ทางนู้นก่อนทางนู้นก่อน
โอ้ ห้ากล่องเลยแล้วครับ
คือเรามัวแต่ไปนั่งนับชิ้นมันก็เสียเวลาใส่เยอะยังไงมันก็ได้กำไรอยู่แล้ว
พี่ยาเอามา
อยู่ไหนเอายัดมา
เอายัง อันนี้ค่ะยัดเลย
ยัดเลย
หมดแล้วค่ะพี่ยาต้องคลุกใหม่แล้ว
คลุกใหม่คลุกใหม่แล้วคลุกใหม่
คลุกใหม่ไหมคะพี่เดี๋ยวหนูใส่
มีเยอะเส้นเรามีเยอะ
อยากกินเส้นนี้ สองจ้าสอง
มีอีกเส้นนี้ก็ทำอยู่
อันนี้สอง
เนี่ยคลุกกะละมังหนึ่งมันก็ได้หลายคนไงแต่ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำนะ จะได้10 ชามนี่มันนานนะอันนี้มันแป๊บเดียว วัตถุดิบของน้ำอ่ะมันคืออะไรมาดู
มาแล้ว
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว
300 กรัม
ครับ
น้ำส้มสายชู อะไรนะไอผิว 5% 300 ml 300 กรัมก็เหมือนกันแหละเนาะ น้ำมันหอย ตาแม่ครัวตาแม่ครัวนะ300 ml น้ำตาลทรายครึ่งโล ซีอิ๊วดำหวาน300 ml ซอสพริก ศรีราชานะศรีราชานะ300 ml เอาไปตั้งไฟให้เดือดทุกอย่าง ตั้งไฟให้เดือด เคี่ยวไปประมาณให้มันแบบเป็นน้ำแบบเนี้ย เนี่ยให้มันเป็นน้ำแบบเนี้ยประมาณนี้เลยนะ
เคี่ยวนานไหมครับ
ประมาณ10 นาที
เคี่ยว10 นาที
10 นาทีแต่ว่าถ้าให้มันเหนียวหน่อยมันจะได้ไม่แฉะเวลาเรามาคลุกอ่ะประมาณ15 นาทีไฟอ่อนๆออกมาก็เป็นแบบนี้เนี่ยนะ
ครับ
ถ้า15 นาทีต้องไฟเบาๆเบาๆเลยนะ
ครับ
ถ้าไฟแรงมันเหม็นไหม้นี่นะ แค่นี้เอง แล้วอันเนี้ยคือเป็นน้ำมันหมู
เออ
เจียวกากหมูออกมาแล้วก็ไปเจียวกระเทียมอีกทีนึง
ครับมันจะหอมนะ
ใช่เราต้องเจียวกากหมูก่อนที่จะเจียวกระเทียมอ่ะ แล้วมันจะหอม คูณเข้าไปเลยแล้วเคี่ยวทีเดียว
อ๋อ ถ้าใครทำเยอะก็คูณเข้าไป
ใช่นี่เส้นหมี่อันเนี้ยตัวเนี้ยขายดี เนี่ยตัวเนี้ยที่พี่ยาไปถ่ายรายการนั้นเส้นเนี้ย เนี่ยอันเนี้ยคือใส่น้ำมันหมูไว้แล้วมัน จะไม่ติดกันไง
อ๋อคือเราลวกเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ใส่น้ำมันหมู
ต้องใส่น้ำมันหมูไว้เลย
อ๋อ
ไม่งั้นมันจะติดกันเป็นก้อน
ครับ
นี่ไงมันเป็นเส้นใครเส้นมันเห็นป่ะ อันนี้เราใส่น้ำมันหมูไว้แล้วเราไม่ต้องใส่แล้ว
ครับ คือน้ำมันหมูเขาจะหอมอยู่แล้วนะฮะ
ใช่ถ้าไม่มีถ้าเป็นอิสลามก็ใช้น้ำมันไก่
ครับ
คลุกเลยคลุกเลย อันนี้ง่ายแล้วเส้นอันนี้ง่ายมันไม่ร้อนเท่าไหร่ เขาเรียกหมี่คลุกตอนนี้เขากำลังดังกันอยู่นะ ใครขายอันเนี้ยขายดีเลยนะ ที่อื่นเขาขายอะไร30 35ต้องไปขายเพลง ถ้าใครไม่ขี้เกียจโรยบนก็ใส่ไปเลยอันเนี้ย เนี่ยนะถ้าใครขี้เกียจโรยบนก็ใส่ไปเลย
อ๋อใส่คลุกไปเลย
คลุกไปเลยขี้เกียจโรยไงมันขายดีไง
ครับ
คนไม่รอไง
ครับ
คลุกไปเลยไม่ต้องรอ
นี่ใส่ไปเลย
คลุกไปเลยถ้าคนเยอะ
ครับ
ไม่ต้องใส่แล้วเจ๊ใส่แล้วเจ๊ใส่คนมันเยอะ
คิวเยอะครับ
แค่นี้แหละจบเลยเอาเลยเอาเลย เส้นหมี่น่ากินเอาเลยเอาเลยใส่เลย ใส่เลยไม่ต้องฟังเสียง
ของใครกี่กล่องคะ
พี่ยาสวัสดีค่ะ อ๋อของหนูพอดีมางานของแม่ตาค่ะแบรนด์เลดี้อะค่ะ
อ๋อ
ก็เลยแวะมาหาพี่ยาแล้วเดี๋ยวมาซื้อของฝากให้ FC ด้วย
อ๋อ
ค่ะ
หนูชื่อช่องอะไรหนูอะ
เมนูเลดี้เชียงใหม่ค่ะ
ฮะ
เมนูเป็นเพจค่ะเป็นเพจค่ะเพจเมนูเลดี้เชียงใหม่
ใส่ไปเยอะๆเลยไม่ต้อง
มีคุกมีคุกอะค่ะ
ช่วยกันช่วยกัน เอาไป
ได้เยอะขนาดนี้อิ่มเลยนะครับเนี่ยพี่ยา
พี่ขอเส้นขอเส้น
อิ่มแล้วก็โอ้โหอย่าบอกว่าไม่ได้กำไรได้ตุ๊กลูกชิ้นมันถูก
ได้กำไรอีก เยอะขนาดนี้
พี่ขอเส้น
มาเอาลูกชิ้นโรงงานเราดิถูก
ครับ
มาปลาเส้นบ้านพี่ยา มันถูกไป
ทุกอย่าง
ขอเส้นอีกกล่อง
เอาเส้นอะไรเอาเส้นอะไร เส้นเล็ก
เส้นเล็ก
เส้นเล็กขายดี
เส้นเล็กขายดี
เส้นเล็กร้อนอ่ะ ตุ๊กเส้นเล็กร้อน
ยังร้อนอยู่เลยเหรอ
ร้อนอ่ะ เส้นเล็กมันร้อนอ่ะ
เส้นเล็ก ยังร้อนอยู่เลยครับ
เนี่ยมันเป็นตัวใครตัวมันเพราะเราใส่น้ำมันไว้แล้วไง นี่ไงไม่ว่าอยู่ยันเย็นมันก็ยังเป็นอย่างเงี้ยมันไม่แฉะ
ครับ
ต้องใส่น้ำมันหมูไว้ ร้อนเราก็คลุกทีละน้อย มันร้อนมันร้อน ใส่ไปเลยมันจะได้ไว
สี่กล่องของพี่ผู้หญิงนะ
ว่างทุกวัน ว่างทุกวัน
วางยุ่ง
ได้ แค่นี้ได้แล้วคลุก ใส่อีกนิดนึงมันดูน้อยไปก็ใส่ไป เอามาเอาลองผักเลย
ของพี่เขากี่กล่องคะห้าโอเค ครบแล้วค่ะ
โอ้ ซื้อทีคนละ5 กล่องนี่
อ่ะพี่รับเลยค่ะ คนละห้าคนละสี่
คนละ 5คนละ4กล่อง5กล่องเลย
คนละสี่คนละห้า
เป็นไงครับ ทานแล้วรสชาติเป็นไงฮะ
ครับรสหวานรสชาติหวานออกเปรี้ยวนิดนิดๆครับ
ครับ
ครับผมลูกชิ้นก็อร่อยลูกชิ้นก็มีรสชาติของพริกไทย
ครับ
ครับอร่อยครับ
ครับผม
แล้วก็มีเผ็ดนิดๆมีรสชาติพริกครับพริกขั่ว
ครับ
ครับผม
ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
คนไหนอยากมีอาชีพก็มาหาพี่ญานะที่โรงงานนะตั้งแต่วัน อังคารถึงวันอาทิตย์เปิด8 โมงเลิก5 โมงเย็นถ้าใครอยากรู้สูตรละเอียดก็ไปดูต้นคลิปใช่ไหมเขาจะเขียนสูตรไว้ให้เรียบร้อยแล้ว นะจะได้ไม่ต้องสงสัยคือไปดูหลายๆรอบก็ได้ นะไป
อ่ะพี่
วันนี้ก็ได้ไปหลายอย่างเลยคนไหนที่มาบ้านเราได้หลายอาชีพเลยนะ
เส้นเล็กกล่องหนึ่งเส้นหมี่กล่องหนึ่ง
เราจะสอนทุกวัน ส่วนมากก็คือสอนหลักๆก็คือตอนเที่ยง แต่หลังเที่ยงไปแล้วเราจะไม่มีเวลาสอนแล้วเราต้องขายของแล้วไง อัปเดตตลอดนะมันอาชีพเนี่ยมันเกิดขึ้นมาตลอดไงโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจที่จะไปค้นหามันมาเอง เพราะการให้ของเราไงเรายิ่งให้เรายิ่งได้ไป
ขอบคุณมากนะครับพี่ญา
จ้าสวัสดี